อ่ะเขาบอกว่าเหมือนเรา ดวงสมพงษ์กับอะไรที่ความเป็นอีสานมาก
ครับ
ละครเอยหนังเอยพอได้เป็นอีสานปุ๊บปังปั๊บ
<chuckles> อ๋อผมเป็นคนอีสานไงครับผมเออมันก็เลยมี
เออ รู้สึกยังไงที่แบบหลายคนบอกว่ามองว่าเอ้ยหรือว่ามีสิ่งดลจิตดลใจอะไรให้เราแบบมันมาสายนี้
ก็ ไม่แน่ใจเหมือนกันครับแต่ว่า เขาบอกว่าเวลาเราทำอะไรที่มันเป็นเป็นสิ่งที่เราเป็นอยู่แล้วมันมันมักจะโอเคอะไรเงี้ยผมเองก็รู้สึกดีอะไรเงี้ยครับไม่ว่าจะเป็นผลงานไม่ว่าจะเป็นอ่า ละครหรือเพลงเออผมเพิ่งปล่อยเพลงใหม่นะครับผม
เออ
เออครับผม
อันนี้มามาในสายนี้เป็นเพลงแนวไหนอะไรยังไง
ครับผม นี่ครับหนาวๆแบบนี้ก็หนาวนี่สิกลับบ้านครับผม
เอ
ได้ฝากฟังกันด้วยนะครับ
อก็คิดถึงอีสาน
ใช่ครับมันเป็นอ่าจริงๆแล้วอันนี้พูดถึงเพลงก่อนไหมครับ
เพลงกับเพลง
ได้ได้ครับก็อ่าถ้าเป็นซิงเกิลใหม่นี้ก็จริงๆเป็นความตั้งใจ สิบห้า ปีแล้วครับที่ไม่ได้ทำเพลงครับแล้วก็กลับเข้ามาสู่วงการดนตรีวงการทำเพลงอีกรอบกลับมาร้องเพลงอีกรอบแบบจริงจังเลยอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าเราได้เห็นมุมมองในระยะเวลาสิบกว่าปีในในการเข้าไปอยู่ในกรุงเทพอะไรเงี้ยครับได้เห็นว่าคนคนต่างจังหวัดเยอะแล้วเราก็รู้สึกว่ามันมีความรู้สึกหนึ่งคือ เราไม่ค่อยได้กลับบ้านกัน เราไม่ค่อยได้เราไม่ค่อยได้กลับมาสู่สิ่งที่เราแบบมีความสุขเคยมีความสุขก็คือบ้านเราอะไรเงี้ยครับเพราะฉะนั้นน่ะเราไปติดกับดักในเรื่องของเงินในเรื่องของแบบอาชีพในเรื่องของการทำงานที่มันไม่ประสบความสำเร็จอะไรเงี้ยผมก็เลยรู้สึกว่าไอ้สิ่งนี้แหละที่มันเป็นสิ่งที่แบบทำให้เราตัดสินใจไม่ได้สักทีว่าจะกลับบ้าน เพลงนี้ก็เลยเป็นเพลงที่ย้ำเตือนอีกนิดนึงว่าชวนทุกคนกลับบ้านครับเราไม่ต้องกลับมาอยู่บ้านตลอดเวลาก็ได้แต่ว่าเราควรจะกลับมาเติมกำลังใจบ้างกลับมาหาพ่อหาแม่กลับมาหาครอบครัวบ้างแล้วกลับไปสู้กันใหม่
ก็คือเหมือนเหมือนใครคิดถึงบ้านก็มาฟังเพลงนี้ให้มันหายคิดถึงอะไรอย่างงี้ปะ
คิดถึงบ้านครับ ลองไปฟังดูครับผมก็ก็ถือว่าเล่าทุกสิ่งทุกอย่างที่รู้สึกลงไปในเพลงหมดแล้วอะไรเงี้ยครับก็ลองฟังดูครับหนาวนี่สิกลับบ้านครับ
เพราะเห็นว่าหลังจากปล่อยเพลงไปประมาณสามวันกระแสก็ค่อนข้างดีเพราะในคอมเมนต์หลายคนบอกว่าฟังแล้วร้องไห้
ครับ <laughs>
มัน
อยาก
ครับ
มันเออมันนึกถึง
กลับบ้านคิดถึงบ้านกัน
ครับ
บ้าน
มาก
ก็เอ่อจริงๆแล้วมันก็เล่ามาจากตัวผมเองด้วยครับเพราะว่าเราก็เป็นคนหนึ่งที่ที่รู้สึกว่าเรามีบางช่วงเวลาที่เรารู้สึกพ่ายแพ้อยู่แบบอยู่ในเมืองกรุงอะไรเงี้ยครับมีบางช่วงที่เรารู้สึกท้อรู้สึกว่า เราเมืองกรุงมันช่างใจร้ายหรือว่ามันช่างยากสำหรับเราเหลือเกินอะไรเงี้ยครับแล้วเราก็รู้สึกว่า แต่ความฝันน่ะ ที่บ้านเรามันก็ไม่ตอบโจทย์ หลายๆคนก็เดินไปตามหาฝันกันในเมืองหลวงอะไรเงี้ยครับก็เลยรู้สึกว่าอยากจะเป็นอีกคนหนึ่งที่เป็น เป็นคนที่อยู่เคียงข้างทุกๆคนที่มีฝันเหมือนกันไม่ว่าคุณจะเป็นคนที่พ่ายแพ้ไม่ว่าคุณจะเป็นคนที่ชนะไม่ว่าคุณจะเป็นคนที่กำลังสู้อยู่ไม่ว่าคุณจะเป็นคนที่ที่เหนื่อยเหลือเกินในวันนี้ อยากจะบอกทุกคนว่าจริงๆแล้วอ่ะบ้านของเรามันคือมันคือคำว่าคำว่าครอบครัว มันคือคำว่าสิ่งที่เราจากมามันคือ บ้านของเราอาจจะเป็นในรูปแบบของคนก็ได้พ่อแม่คนรักหรืออะไรก็ตามที่เราเคยเป็นนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราเป็นมันคือบ้านของเราเสมอไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนเราเราไม่ต้องเปลี่ยนไปเป็นคนอื่นหรอก
อืม
แต่เราพยายาม balance ชีวิตของเราให้เป็นเหมือนเดิมแล้วก็กลับมาเติมเต็มตัวเองได้ที่บ้านของเราอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็กลับไปสู้ใหม่ไม่เป็นไรครับ
อืม ทีนี้ มาถาม
ครับ
อีกนิดนึง
ครับ
เรื่องลูกลูกคุณลูก
อ๋อคุณลูกครับ
เป็นไงบ้าง
เออตอนนี้พัฒนาการเป็นไงบ้างเห็นบอกเพิ่งพาไปพาพากันไปเที่ยวมา
ตอนนี้ <laughs> เที่ยวเที่ยวบ่อยมากครับเที่ยวทุกสัปดาห์ครับก็
เออ
สองขวบกว่าๆแล้วก็กำลังแสบและซนมากๆแล้วก็เริ่มเถียงแล้ว เริ่มเถียงแล้ว
เขาเริ่มแบบเขาเรียกว่าเจ้าหนูจำไม่หรือยังแบบถามนู่นถามนี่อะไรอย่างเงี้ย
มากๆครับถามทุกอย่างแล้วก็แบบทำไมต้องอย่างนั้นทำไมตรงนี้วันวันนี้ก็ถาม
อา
ป๊าป๊าไปไหนอ่ะป๊าป๊าทำไมป๊าป๊าต้องไปอ่ะทำไมแล้วป๊าป๊าไปทำอะไรอะไรเงี้ยแล้วก็จะแบบว่าแบบกำลังติดอะไรเงี้ยกำลังเริ่มแสดงออกเรื่องความรักได้ดีอะไรเงี้ยครับเขาก็จะแบบ เออลินนารักป๊าป๊าที่สุดในโลกเลยนะเริ่มบอกรักแล้วอะไรเงี้ยเราก็แบบโอ้ไม่อยากไม่ค่อยอยากห่างเท่าไหร่ครับ
เออส่วนใหญ่จะมองว่าเออถ้าเป็นพ่อเนี่ยเวลามีมีลูกนะจะติดจะติดลูกแต่อันนี้เราติดลูกหรือลูกติดพ่อ
ครับ เอ่อผมไม่แน่ใจลูกก็ติดเราอยู่ประมาณนึงครับแต่เขาก็จะติดหม่าม้าเขาด้วยติดอาหลีด้วยแต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะส่วนตัวผมนะ ผมว่าผมร้อยเปอร์เซ็นต์ผมติดลูก
อืม
ผมติดลูกผมรู้สึกว่าเราห่างจากเขาได้ไม่เกินสองวันหรอก
อืม
ก็จะแบบอยากกลับบ้านละอยากแบบหรือไปไหนไปเที่ยวไปเจออะไรแบบสนุกสนุกก็อยากจะพาเขาไปด้วยอะไรเงี้ยครับ
อืม ซึ่งตอน ตอนนี้เราวางแผนในการเลี้ยงลูกยังไงบ้าง เพราะว่าตอนนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
ครับ
มันมา มันมีความไปเร็วมาเร็วของ Social หรืออะไรอย่างเงี้ยเออ
อ๋อ จริงๆลูกผมไม่ได้แบบ ผมอาจจะมีอ่าลงภาพลงคลิปวิดีโอหรือว่าอ่าอัปเดตอะไรต่างๆอยู่ในโซเชียลนะครับแต่ว่าลูกผมไม่ได้รู้จักโลกโซเชียลเลยครับ
อือ ๆ
แล้วก็ไม่ได้แบบยังไม่ได้เอาโซเชียลไปให้เขารู้จักเลยอะไรเงี้ยก็จะใช้ชีวิตจริงมากๆอะไรเงี้ยครับก็จะแบบเป็นเด็กที่สามารถ เล่นอยู่กับของเล่นเล่นอยู่กับพ่อแม่เล่นแบบใช้ชีวิตจริงซะมากกว่าเลยเขาจะไม่ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าโทรศัพท์ต้องใช้ทำอะไรรู้แค่ว่าบอกแค่ว่าป๊าป๊าเปิดเพลงกล่อมให้หน่อยเปิดเพลงที่หนูอยากฟังให้หน่อยอะไรเงี้ยแค่นี้เองครับ
ทิ้งท้ายให้นิดนึงลูกคนที่สองจะมีหรือยัง
เอ้ยอยากมีอยากมี
เออ
อยากมีแต่ว่า รอก่อนครับรอรอให้ลินาเข้าโรงเรียนก่อน แล้วก็ผมผมผมรอจังหวะที่มันเหมาะสมด้วยเพราะว่าทั้งอาลีทั้งผมทำงานครับทั้งตอนนี้ก็เริ่มแบบรันงานกันเต็มที่อะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเอ่อมันยัง ยังไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่อะไรเงี้ยเดี๋ยวจังหวะได้ก็แต่แต่อยากมีครับอยากมี
ตั้งใจสักกี่ปี
เอ่อไม่เกินสองสามปีมั้งครับเดี๋ยวค่อยมาว่ากันใหม่นะครับ
อ่ะ
วันเกิดที่ผ่านมาฉลองที่ไหนครับภรรยาให้อะไร
วันเกิดที่ผ่านมาเอ่อ ไปทำบุญครับ พาแฟนคลับไปกวาดลานวัดพาแฟนคลับไป ล้างห้องน้ำที่วัดที่วัดย่านาคครับผมวัดมหาบุตรครับผม
ภรรยาให้ของขวัญอะไรบ้าง
ของขวัญล่ะครับให้ตลอดครับคือก็ให้การให้ความรักมากๆให้ให้การเป็นทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตแบบนี้แหละครับคือเราไม่ได้แบบเราไม่ได้แบบเน้นที่แบบข้าวของอะเนาะว่าแบบบอกรักกันประจำอะไรเงี้ยครับผมรู้สึกว่ามันเป็นของขวัญให้กันอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับพี่
ครับพออายุเพิ่มขึ้นเรามีความตั้งใจจะทำอะไรบ้าง
อายุเพิ่มขึ้นเหรอครับก็อยากจะอยากจะอยากจะทำงานให้มันประสบความสำเร็จพี่แล้วก็อ่าฝันอะไรที่ไม่เคยทำก็จะทำอะไรเงี้ยครับแล้วก็ดูแลลูกไปให้ตลอดรอดฝั่งอะไรเงี้ยแล้วก็เราก็ท่องเที่ยวครับใช้ชีวิตให้มีความสุข
ปีใหม่นี้วางแผนไปเที่ยวไหนบ้าง
ปีใหม่นี้กลับบ้านครับผม
เอ
โอเคนะ insert แป๊บนึง